สวัสดีครับ อู่ชัยยศครับผม วันนี้มาดูใบมีดดันหน้าติดรถ คันเล็ก เอ หนึ่งสี่ ครับ คันนี้ คุณลูกค้า ส่งมาให้ติดใบมีดดันหน้า เมื่อสามวันที่แล้ว รีบทำให้เลยครับ รุ่นนี้เรามีความชำนาญเพราะว่าเคยทำไปหลายครั้งแล้ว เอ หนึ่งสี่ สวยๆเหมือนเดิมครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากเจ๊หนึ่งนะครับ มาช่วย สาธิตให้นะครับ สวยๆเหมือนเดิม ใบยาวแป๊บไฮดรอลิกอย่างหนา สายหนานะครับ ด้านล่างมีที่อัดจระบีนะครับ ท่านใดสนใจใบมีดด้านหน้าสวยๆสำหรับรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆ สอบถามได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า หก สี่ สี่ เก้า สาม ครับผม